สวัสดีครับ ผมwinjaidee DIY คลิปนี้นะจะมาใช้งานนี่คีมย้ำหางปลากันนะครับนะ ผมมีคีมย้ำหางปลานี่ถึง 2 แบบนะแบบนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวใช้งานนะครับคีมย้ำหางปลาให้ดูกันนะครับ คีมย้ำหางปลานี่ทั้ง2ตัวนี้นะครับนี่ผมช้อปปิ้งมาจากแอปช้อปปิ้งทั้งคู่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาไม่ถึง100นะครับนี่แล้วก็ยังแถม หางปลามาอีกนี่นะมาอีกเยอะเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็ เขาเรียกว่า เกรดดีขึ้นมานะครับก็ราคาไม่ถึง300นะครับราคาไม่ถึง300ก็ไม่แถมนะครับไม่แถมหางปลาอะไรหางปลาตรงนี้นะครับนี่หางปลาตรงนี้อันนี้ต้องซื้อแยกต่างหากนะครับเดี๋ยวมาใช้งาน ให้ดูกันเลยนะครับ แต่ละแบบนะครับนี่แต่ละตัวนี้นี่ใช้งานเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มาใช้งานตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ มาใช้งาน ตัดสายไฟกันก่อนนะอันนี้เป็นสายไฟขนาด 2.5 นะครับ เดี๋ยว นะครับ ตรงนี้ จะเป็นที่ตัดนะครับ โอเคนะครับ กดลงไปเลยนะครับ ไม่ขาดนะครับ ต้องบิดนะครับ โอเค แล้วก็ จะมาตัดสายไฟนี่ สายคู่กันแบบนี้เลยนะ ว่าจะตัดได้ไหมนะครับ อันนี้ก็จะนี่นะครับเขา จะเบี้ยวมาตรงนี้นะเนี่ยดูให้ดีนะ จะเบี้ยวนะครับจะเบี้ยว ตัดได้ไหม โอ้โหนะครับต้องบิดหนาหน่อยนะ มาปอกสายไฟกันบ้างนะครับอันนี้สายไฟขนาด 2.5 นี่นะต้องเลือก 2.5 เนี่ยลอง ตรงนี้นะครับนี่ได้แล้วนะครับ กดลงไปเลยนะครับ 2.5 จะได้ไหม ได้นะฮะในปอกสายไฟได้นะครับโอเค มาย้ำหางปลากันบ้างนะครับ ว่าจะย้ำได้ไหมนะครับ การย้ำนะครับนี่ก็ต้อง เลือกที่ 2.5 ว่าจะย้ำได้ไหมนะครับ จะบิดนะครับ จะบิดเบี้ยวๆไม่ตรงนะครับ ได้ไหม จะไม่แน่นนะครับนี่จะไม่แน่น จะมีรูตรงนี้นะครับนี่ตรงบริเวณตรงนี้นะ เก็บไว้ ตัดน็อตนะครับนี่นะต้องเสียบให้พอดีนะเนี่ยรูตรงนี้พอดีเลยนะครับเดี๋ยวจะตัดน็อตนะครับนี่นะครับว่าจะตัดได้ไหมนะ โอ้ตัดได้นะครับต้องออกแรงเยอะนะฮะเดี๋ยว มาดู ตัวน็อตกันนะครับ มาดูตัวน็อตกันนะเกลียวเขาก็จะ เกลียวก็จะเสียนะครับตรงปลายก็จะ ไม่เรียบนะครับ มาใช้นี่คีมย้ำหางปลานี่แบบนี้กันบ้างนะครับ อันดับแรกนะตัดสายไฟกันก่อนนะครับ ขนาดสาย 2.5 เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะตัดได้นะครับ เราจะตัดสายไฟนี่นะสายคู่ได้ไหมได้ไหมนะครับเนี่ยที่ตัดก็จะอยู่ คนละที่นะครับ ก็อยู่ตรงปลายตรงนี้ ถ้าเป็นสายคู่ก็จะ ตัดลำบากนะครับจะตัดลำบาก โอเคนะจะตัดสายคู่ไม่ได้นะเพราะว่า ปากเขาจะไม่ยาวนะครับโอเค มา ย้ำหางปลากันบ้างนะครับย้ำหางปลากันบ้าง นะครับก่อนจะย้ำหางปลาเราต้องปอกสายนะครับอันนี้จะเป็นสาย 2.5 เหมือนกันเลยนะครับเลือกที่ 2.5 อยู่ตรงไหน นี่นะครับ ตรงนี้นะฮะเนี่ย กดไปเลยนะครับกดไปเลยนะฮะ อันนี้จะคมนะครับโอ้โห กดแล้ว ก็เลื่อนปื๊ดได้เลยนะฮะ ก็คือตรงปาก ตรงที่เนี่ยปอกสายไฟนะเขาจะเป็นเนื้อเหล็กนะครับเนื้อเหล็กที่ เอามาเชื่อมติดตั้งหากนะฮะ มันจะคนละเนื้อกับ ตัวคีมนะครับคนละเนื้ออันนี้ก็จะเป็น เนื้อที่ทำเป็นนะครับ ฟันนะครับนี่ความคม มาติดไว้นะครับ มาย้ำหางปลากันบ้างนะครับนี่ หางปลาเหมือนกันนะเนี่ย ที่ย้ำกันไปแล้วนะครับ ก่อนจะย้ำหางปลาเนี่ยต้องตัด นะครับขนาด นี้นะขนาดนี้ ผม จะได้พอดีนะครับ โอเคนะอันนี้จะตัดสายเดี่ยว ย้ำหางปลาง่ายๆนะครับ สวมไปเลยนะครับนี่ขนาด 2.5 ก็ต้อง คีมย้ำหางปลานะครับที่ 2.5 นะครับผม 2.5 นี่นะครับ 2.5 กดไปเลยนะครับ ว่าจะแน่นไหม โอเคนะจะแน่นนะแน่นนะฮะไม่ขยับเลยนะ อันนี้ก็จะขยับนะครับผม <laughs> มาตัดน็อตกันบ้างนะครับ ไอ้ตรงรูตัดน็อตตรงนี้นะครับเขาจะมีเกลียวนะครับ เกลียวนะครับก็ หมุนเข้าไปเลยนะครับหมุนเข้าไปเลย นี่ครับผม หมุนเข้าไปเลยนะ เราจะตัดออก แค่ไหนนะ สมมติตัดออกแค่นี้นะครับ ก็กดเลยนะฮะกด บีบคีมเลยนะครับผม ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องไปตามเก็บนะครับว่า น็อตจะกระเด็นไปไหนนะเพราะว่าเขาอยู่กับเกลียวตรงนี้นะครับ แล้วมาดู นี่นะครับ มาดูเกลียวนะตรงปลายเกลียว จะตรงกว่านะครับอาจจะตรงกว่า โอเคนะครับการใช้งาน ของ คีม ย้ำหางปลานะฮะนี่ตัวนี้นะครับผมนะ จุดเด่นของเขาก็คือ ปอกสายไฟนะฮะนี่ปอกสายไฟเขาจะเป็นเนื้อโลหะที่คมนะที่เอามาติดกับ ตัวคีมย้ำหางปลาตัวนี้นะฮะเป็นโลหะที่คมจะปอกง่ายนะกดไปกึ๊บนะก็จะรูดออกได้เลย โอเคนะครับอันนี้คือจุดเด่นนะครับผม แล้วก็การย้ำหางปลานะฮะก็จะแน่นนะฮะสองจุดนี้โอเคเลยนะแต่การตัดสายไฟนี่ปากตรงปลายแต่เขาจะไม่ยาวนะครับก็คือ ตัดเฉพาะสายเดี่ยวนะ สายที่นำมาย้ำหางปลาได้นะครับส่วน จะตัดสายไฟนะที่เป็นสายคู่นะครับ นี่ก็ต้อง ใช้ คีมนี่ตัดสายไฟโดยเฉพาะเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ